ลุงโต่นพาไปเลาะมาแล้วครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่วัดสะพุงนะครับ ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม่นแล้วครับ วัดที่หลวงปู่หลุน ถิรธัมโม ที่เพิ่นจำพรรษาอยู่นี่นะครับเนาะ ก็มากราบมาไหว้มาขอพรจากเพิ่นนะครับเนาะ ถือว่าโชคดีนะครับ มื้อนี้เพิ่นอยู่พอดีครับ นั่นนั่งอยู่นั่นครับ ซ้ำเพิ่นอยู่นะครับ ก็เข้าไปกราบไหว้เพิ่นจักคราวครับ จักหน่อยแขกขี้หลาย หลังจากเพิ่นรดน้ำมนต์ให้ผมแล้วนะครับเนาะ ก็ได้สนทนาได้คุยกันสักพักหนึ่งนะครับ ถามถึงของดีนะครับ เพิ่นก็มาให้เบิ่งนะครับ ผมก็เลยได้บูชาของดีกับเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าของขลังไม่มี ของดีนะพอได้ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็สนทนาอัธยาศัยดีนะครับ บ่ได้ถือโตครับ มีเมตตาสูงนะครับ หลวงปู่หลุนนะครับ แห่งวัดสะพุงนะครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยมานะครับ วัดนี้จะตั้งอยู่ฝั่งอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง แต่ว่าทางเข้านี่มันขึ้นอำเภอโนนคูณนะครับ ผู้ใดบ่เคยมาอาจสิงงๆ หรืออาจสิตกใจว่าหลงทางหรือบ่นะครับ บ่ได้หลงหรอกครับ มันอยู่คนละฝั่งห้วยนะครับ ถ้าเฮามาจากแยกกันทรารมย์นะครับ เฮามุ่งหน้ามาทางอำเภอเบญจลักษ์นะครับ ประมาณ 8 โล 10 โลนี่ล่ะ เฮาสังเกตบ้านบกนะครับ พอถึงบ้านบก เฮาเลี้ยวขวาเข้ามาครับ ข้ามห้วยขะยูงมา มันจะเป็นฝั่งบ้านสะพุงนะครับ ซึ่งขึ้นกับอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ แต่ว่าบ้านบกนี่ขึ้นโนนคูณครับ ก็อย่าตกใจนะครับเนาะ ครับ แต่ผู้ใดมี GPS ก็มานำ GPS ครับ ครับ ได้คุยกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็เพื่อบ่ได้เป็นการรบกวนเพิ่นหลายนะครับเนาะ ก็ให้เพิ่นได้พักผ่อน ผมก็เลยขออนุญาตชมบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็คือหอแจกเพิ่นนะครับเนาะ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นใช้เสาไม้นะครับ ตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างโบสถ์นะครับเนาะ สายบุญก็อยากทำบุญก็เรียนเชิญได้เลยครับเด้อ ที่วัดสะพุง ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่ครับ วัดหลวงปู่หลุนนะครับ ถิรธัมโมนะครับ หอแจกเพิ่นก็งามๆ เหมือนกับ นี่แหละครับ โบสถ์ที่เพิ่นกำลังสร้างนะครับ มุงหลังคาแล้วครับ แต่ยังบ่ได้ฉาบครับ อันนี้ก็สายมูก็บ่ควรพลาดเด้อครับเนี่ย เบิ่งจากนักเสี่ยงโชคนะครับ ฮอยถูฮอยขัดแป้งนะครับผม ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าต้นหยังครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจากกันเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม